โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกมแมวเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาบอกกับค่า happiness นะครับ ว่าทำอะไรได้นะครับ ซึ่งมันก็จะซึ่งมันก็จะอยู่บนหัวแมวเนาะ ก็ถ้าผมตามที่ผมคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าค่า happiness อ่ะมันเหลือน้อยนะครับ แมวเราก็จะหิวเร็วไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แบบว่าหมั่นนะครับ กด E หรือว่ากด space bar หรือว่ากดคลิกให้แมวเราเนี่ยครับ มันก็จะทำให้แมวเราตายง่ายขึ้นนะครับ แบบตายเร็วขึ้นนะครับถ้างั้นนะครับ ขยันกด E กับกดคลิกค้างนะครับ มันก็จะเป็นปุ่มนะครับ ให้เรากดได้เนาะ ในมือถือก็กดแบบว่าเอานิ้วกดค้างที่ตัวมันอ่ะ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับคล้ายๆเปิดประตูอะไรประมาณนั้นนะ ก็ขยันกดให้มาแล้วกันนะครับ ก็นะ เดี๋ยวผมก็จะเอา อี พี หลายๆ อี พี เนี่ย มารวมเป็น อี พี เดียวเนาะ แบบเอาเป็น part เดียวนั้นเราทำแบบแยกๆไปก่อนนะครับ ก็โอเควันนี้ไปนะครับผมแล้วก็แค่นั้นแหละนะครับ สั้นๆ ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดแมวนะครับ อย่าลืมทำให้อย่าลืมรูปแมวด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแมวตายนะครับผม แล้วก็วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม